ตู้เต่าบินเป็นตู้ชงน้ำสดอัตโนมัติ เราเรียกว่าคาเฟ่อัตโนมัติ ตู้เต่าบินตัวนี้ก็จะเป็นตัว S curve ของกลุ่ม นอกจากที่มันจะขายน้ำ จริงๆ มันมีบุญเติมอยู่ข้างใน เราก็จะได้รายได้จากการที่มีลูกค้ามาเติมเงินที่ตู้เต่าบิน เรามีฐานเครือข่ายตู้ เรามีตัว mobile application ของเราเอง เรามีฐานลูกค้าของเราเอง เติมเงินผ่านตู้ได้ เติมเงินผ่านแอปได้ สามารถที่จะดึงฐานลูกค้าออกมาใช้บริการได้หมดนะครับ อันนี้คือจุดแข็งที่เราจะดึงออกมาใช้ครับ ธุรกิจของ FSMART นะครับหรือ FSMART หรือบุญเติมเนี่ยเราเป็นผู้ให้บริการรับชำระเงิน เติมเงิน แล้วก็ฝากถอนเงินครบวงจร 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการปรับตัวค่อนข้างเยอะ เรามองว่าธุรกิจนี้ต้องอ้างอิงกับธุรกิจที่เป็นกลุ่มมือถือ ซึ่งกลุ่มมือถือเนี่ยเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว มีการเปลี่ยนเป็นเรื่องของการเติมเงินชำระเงินผ่านออนไลน์มากขึ้น เราเลยตั้ง vision ตัวใหม่ขึ้นมาว่าเราน่าจะเป็นผู้นำเครือข่ายเรื่องของบริการอัตโนมัติและการเงินครบวงจร แบ่งเป็น 3 โครงสร้างธุรกิจนะครับ 1 ก็คือเป็นธุรกิจดั้งเดิมเราที่เติบโตขึ้นมา คือธุรกิจเติมเงินรับชำระเงิน ธุรกิจที่2นะครับที่เพิ่มเข้ามาเรื่องของธุรกิจการเงินครบวงจร มีการเพิ่มเรื่องของตัวแทนธนาคารทำเรื่องฝากโอนเงินถอนเงิน แล้วก็เรื่องของการให้บริการสินเชื่อ ส่วนธุรกิจที่ 3 เรียกว่าธุรกิจ vending machine ตู้ขายสินค้าอัตโนมัติ อันนี้เราลงทุนผ่านบริษัทในเครือชื่อ Force Vending เป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่าเป็น S curve ก็จะเห็นได้ในแบรนด์ที่ชื่อว่าตู้เต่าบินปัจจุบันเนี่ยเติบโตอย่างมากนะครับแล้วเป็นที่ต้องการของตลาดครับ พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยต้องบอกว่ามันมีทั้งกลุ่มบนเลยบนสุดที่เทคโนโลยีได้ กลุ่มกลางเนี่ยเทคโนโลยีได้บ้าง กลุ่มล่างสุดที่เป็นเงินสดอย่างเดียว จริงๆแล้วสัดส่วนลูกค้าในมุมของลูกค้าฐานรากของประเทศของบุญเติมเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใช้เงินสดผ่านตู้อยู่ การที่จะไปออนไลน์เพียวๆเนี่ยมันคือกลุ่มบนสุด กลุ่มกลางเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต้องมีการผสมผสานระหว่างตู้อัตโนมัติหรือตู้บุญเติมกับ mobile application ซึ่งเราอ่ะมีทั้งสองส่วน เรามี license ในเรื่องของ e-payment ในเรื่องของ e-wallet เรามีฐานเครือข่ายตู้ เรามีตัว mobile application ของเราเอง เรามีฐานลูกค้าของเราเอง พวกนี้เราสามารถรวมทำให้มัน sync ระหว่างกัน เติมเงินผ่านตู้ได้ เติมเงินผ่านแอปได้ สามารถที่จะดึงฐานลูกค้าออกมาใช้บริการได้หมดนะครับ อันนี้คือจุดแข็งที่เราจะดึงออกมาใช้ จริงๆ ตอนนี้เรามีด้วยกัน 3 แพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มเดียวที่เรียกว่าตู้บุญเติมที่มี 130,000 จุดทั่วประเทศ 2 เนี่ยจะมีเคาน์เตอร์แคชเชียร์ตามร้านสะดวกซื้อ กับ 3 เนี่ยเรามีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเรียกว่า mobile application ตัวแอปพลิเคชันชื่อว่า B Wallet ของเรา เรามี 3 แพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นในปีนี้ ยอดผู้ใช้งานที่เป็น Active User เนี่ยเราอยู่ประมาณสัก16 ล้านคนหรือ 16 ล้านเบอร์ที่ใช้งานประจำ แล้วก็ทุกๆวันตอนนี้มีประมาณสัก 1.3 ล้านครั้งต่อวัน อันนี้คือทั้ง 3 แพลตฟอร์ม แล้วก็ในส่วนของยอดเติมเนี่ยต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เราต้องบอกว่าต่ำสุดละ หลังจากนี้ก็จะขึ้นละนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 38,000 กว่าล้านบาทครับ ตั้งเป้าว่าเราจะโตจากปีที่แล้วนะครับ 10-15% จริงๆเรามองว่ามันโตมากกว่านี้แต่เราขอตั้งแค่นี้ก่อนแล้วเราลองดูว่าปีนี้ภาพจะเป็นยังไงในมุมของ CAPEX หรืองบลงทุนเนี่ยมัน 500 ถึง 1,000 ล้าน 500 เนี่ยเราลงทุนในส่วนของตู้อัตโนมัติส่วน 1,000 ล้านเนี่ยเราเตรียมไว้สำหรับการปล่อยวงเงินสินเชื่อถ้ามันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เนี่ยทุกๆปีเราโตมากกว่า 10-15% แน่นอนสิ่งที่เป็นตัวไดต้องบอกว่าด้วย3ธุรกิจที่ผมเล่าให้ฟังธุรกิจที่เป็นธุรกิจเติมเงินและชำระเงินเราคงยังหาบริการใหม่ๆเข้ามาในตู้เราเพิ่มในส่วนของเคาน์เตอร์แคชเชียร์เรามีเรื่องของกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์สามารถทำให้เขาจับจ่ายใช้สอยได้สะดวกขึ้นส่วนธุรกิจที่2เขาเรียกว่าการเงินครบวงจรจะเห็นว่าเรามีเป็นตัวแทนธนาคาร7แบงก์ปีนี้ก็จะเป็นปีที่เราค่อนข้างบูเรื่องของสินเชื่อมากขึ้นจริงๆธุรกิจสินเชื่อเป็นธุรกิจที่มีการเติบโตอยู่แล้วนะครับแต่ปล่อยนี่ปล่อยไม่ยากแต่การที่จะบริหารให้หนี้เสียหรือ NPL มันน้อยเนี่ยค่อนข้างยากข้อดีของเราคือเรามี Big Data เราเห็นพฤติกรรมเราก็มองว่าเราจะขยายจุดนี้ส่วนโครงสร้างธุรกิจที่3เนี่ยตัวนี้ต้องบอก Vending Machine เนี่ยเราดันบริษัทในเครือเต็มที่เลยที่เรียกว่าบริษัท Force Vending ที่เราถือหุ้น 19% กว่าๆตอนนี้โหต้องบอกว่าตั้งตู้ไม่ทันเลยตู้เต่าบินเป็นตู้ชงน้ำสดอัตโนมัติเราเรียกว่าคาเฟ่อัตโนมัติปัจจุบันเนี่ยสามารถขายได้เกือบ200 เมนูเราเคยตั้งเป้าว่าต่อตู้เนี่ยขายได้วันที่50 แก้วนี่สวยละมันกลายเป็น70 แก้วต่อตู้ต่อวันจำนวนตู้ต้องบอกว่าปีนี้เราตั้งเป้า 5,000 ตู้ตอนนี้วิ่งมา 1,000 ตู้แรกละเกือบ 1,000 ตู้แรกเรามองว่าอันนี้ไม่พลาดเป้าเพราะคนต้องการตู้จำนวนมากตู้เต่าบินตัวนี้ก็จะเป็นตัว S curve ของกลุ่มปีนี้เราพยายามจะเข้าไปถือหุ้นให้ได้มากกว่า 20% ครับ เราก็จะรับรู้ในส่วนของกำไรมาตามสัดส่วนที่เราถือหุ้นเลยง่ายๆถ้าเขากำไรพันล้านอย่างน้อยๆก็เข้ามา200 ล้านอันที่2ที่เราไปช่วยบริหารจัดการปัจจุบันเราทำด้วยกัน3เรื่อง 1 ระบบ Payment ตอนนี้ตู้เต่าบิน Payment ได้ทุกรูปแบบ 2 ระบบ Call Center ทั้งตู้ 130,000 จุดลูกค้าเติมวันละล้านกว่าคนเราจัดการปัญหาได้หมดนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของการดูแลตัวแทนในภาพของการดูแลตู้หลักๆเราจะดูแลประมาณ3เรื่องแล้วก็จะอาจจะมีหลังบ้านบางส่วนตรงนี้เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์แต่เราก็จะมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันในเรื่องของการที่เราบริหารจัดการเรื่องในส่วนนี้กับรายได้ส่วนที่3นะครับตู้เต่าบินนอกจากที่มันจะขายน้ำจริงๆมันมีบุญเติมอยู่ข้างในเราก็จะได้รายได้จากการที่มีลูกค้ามาเติมเงินที่ตู้เต่าบินหรือมาชำระเงินที่ตู้เต่าบิน ตอนที่ธุรกิจ FSMART หรือ FSMART เข้าตลาดใหม่ๆหุ้น Growth Stock เติบโตตลอดจังหวะนั้นเรามีธุรกิจเดียวเป็นธุรกิจเติมเงินและชำระเงินแล้วตอนนั้นเรามีผู้เล่นหลายผู้เล่นมากเรื่องของพฤติกรรมที่เปลี่ยนหลายๆเรื่องทำให้มันลงมาจากวันนั้นถึงวันนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมาเป็น3ธุรกิจสร้างธุรกิจตัวแทนธนาคารสร้างธุรกิจสินเชื่อสร้างธุรกิจ vending machine ให้เห็นเด่นชัดเราเริ่มมีการทำจริงเริ่มเห็นตัวเลขเป็นไปตามแผนทุกอย่างก็เลยเริ่มกลับมาทีนี้ในเรื่องของผลตอบแทนของนักลงทุนนะครับทุกๆปีเนี่ยเราจะจ่ายเงินปันผลปีละ2รอบถ้าดูสถิติเราจ่ายค่อนข้างเยอะมากนะครับเรายังดูแล นักลงทุนผู้ถือหุ้นตลอดมาแล้วก็ขอให้มั่นใจในธุรกิจของ FSMART นะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างรายได้โครงสร้างกำไรเราเปลี่ยนแปลงไปแล้วตอนนี้เรามี3แพลตฟอร์มเรามี3ธุรกิจและแต่ละธุรกิจเนี่ยมันเอื้อต่อกันแล้วเราสามารถทำให้มันกลมกลืนได้โดยฐานลูกค้ามันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ